สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเวลารักษาสายตาหมอตั้งค่าเป็นศูนย์ทุกคนหรือไม่ มาฟังกันเลยค่ะ ตุลยานะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเวลารักษาสายตาเราตั้งค่าเป็นศูนย์เท่ากันทุกคนหรือไม่นะ คำตอบคือไม่เลยนะ หนึ่งคือมันขึ้นกับเครื่องด้วยว่าเครื่องนี้เป็นอย่างไร ผลของมือเราต่อเครื่องนี้ในการรักษาสายตาเป็นอย่างไร อันนี้เรียกว่าโนโมแกรม โนโมแกรมของหมอต่อเครื่องแต่ละเครื่องต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ นำไปสู่การตั้งค่าที่แตกต่างกันนะคะ อายุของคนไข้ ถ้าอายุน้อยอาจจะตั้งติดบวกนิดๆ ถ้าวัยประมาณใกล้ๆสามสิบ อาจจะใกล้ศูนย์ และถ้าใกล้สี่สิบแล้วหมอจะลดค่าสายตาลงนิดนึงให้มีสั้นไว้เพื่อช่วยตัดกับยาวที่กำลังจะเกิดจากสายตายาวตามอายุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆที่เราอาจจะทำความเข้าใจก่อนมารักษาสายตานะคะ เพื่อที่ว่าเมื่อเรามา discuss กันหรือว่ามาคุยกันในแต่ละเคสว่าเราจะตั้งค่าสายตาอย่างไรนั้นก็จะได้เข้าใจไว้ก่อนด้วยว่าอายุเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ สรุปแล้วการตั้งค่าสายตาของหมอนะคะ จะขึ้นอยู่กับสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันค่ะ เรื่องสำคัญมากๆเลยคืออายุของท่านที่กำลังจะมารักษาสายตาว่าน้อยหรือมากอย่างไร อันนี้จะเป็นตัวกำหนดอันหนึ่งนะคะ เรื่องที่สองก็คือมือของหมอเองต่อเครื่องมือที่ใช้ว่าเครื่องมือนี้มือของเราสิ่งแวดล้อมแบบนี้ให้ค่าเป็นอย่างไรอันนี้เขาเรียกภาษาทางการรักษาสายตาว่าโนโมแกรมนะคะ และอันที่สามเนี่ยก็คือการประมวลผลทุกอย่างรวมกัน ตัวคนไข้หมอเอง แว่นเดิมที่ใช้การรักษาสายตานั้นก็จะวางแผนจากสามข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งค่าอาจจะไม่เป็นศูนย์เสมอไปนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาในวันนี้เกิดขึ้นที่นี่ Doctor Tulaya Community นะคะหมอจะขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเราพบกันใหม่เกี่ยวกับการรักษาสายตาใน อี พี หน้า วันนี้หมอ say goodbye นะคะ สวัสดีค่ะ